ในใครบอกกันนะคะว่าคนหล่อๆคูลๆแบบนี้จะต้องเป็นรถกระบะเคสนี้นะคะ ลูกค้านี่จะบอกว่าเป็นหนุ่มเซอร์นะคะทำงานเป็นพนักงานบริษัทนะคะ มาดูรถกับเจ๊เอนะคะจะบอกว่าที่แรกเนี่ยลูกค้าเนี่ยชอบเป็นเจ้าตัว Vios ค่ะ แต่ว่าเกิดปัญหาค่ะเพื่อนเพราะว่าเจ้าตัว Toyota Vios นะคะเคสนี้เนี่ยปีเก่าค่ะ ถึงรับจัดนะคะ ก็จัดยอดได้น้อยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าต้องดาวน์เยอะมากๆเจคิดหนักเลยค่ะในที่สุดนะคะเจ๊เอก็ได้แนะนำลูกค้านะคะว่าอาจจะต้องเป็นเจ้าตัวรถ Mitsubishi Attrage คันนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะเคสนี้ลูกค้าให้โจทย์มาว่าอยากได้รถผ่อนเบาๆนะคะ แล้วก็ฟรีดาวน์นะคะเคสนี้เจเอจัดให้แล้วนะคะเคสนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยใช้เงินรถอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ผ่อนเบาๆค่ะอยู่ที่ไม่เกิน ห้าพัน นะคะ แต่ก็มีปัญหาแล้วค่ะเคสนี้นะคะ ลูกค้ารอรถตั้งหนึ่งเดือนเต็มเลยนะคะโอ้โหเคสนี้ลูกค้าน่ารักมากๆเลยค่ะ ลูกค้าก็รอรถจริงๆค่ะหนึ่งเดือนเต็มค่ะเจก็คัดสรรรถสวยๆแบบนี้ให้ลูกค้าเลยนะคะ ก็ตรงตามคอนเซ็ปต์ที่ลูกค้าต้องการนะคะ ยังไงนะคะ ก็ขอให้ลูกค้าเฮงๆรวยๆปังๆค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากได้รถฟรีดาวน์ใช้เงินรถอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทผ่อนเบาๆแบบนี้นะคะทักแชทมาหาเจที่แรกได้เลยนะคะ